สวัสดีครับ ผมเกตี้ฟีซาวันนี้ผมจะมาติดตามเรือจากท่าเรือ 20 รามคำแหง 29 ถึงท่าเรือวัดเทพลีลา
เบอร์อะไรมาครับตอนนี้ครับ
เบอร์ 28
เบอร์ 28 นะครับ
ลองดูว่าน้ำจะกระสายจะตรงนะครับ
ตามไปเลยครับตามไปเลย
ไปเรื่อยๆ
โอ้ เรือเบอร์ 28 จอดเทียบท่าวัดเทพลีลาแล้วนะครับ
นี่กระสอบจะเต็ม
เอามีเรือคันหลังมาด้วยครับ
ครับสุดยอดไปเลยนะครับตอนนี้ ยอดว่าบรรยากาศแบบตื่นเต้นมากเลยครับตอนนี้คลองเรือเสงเลยนะครับ
เบอร์อะไรมาครับ
รู้สึกว่าเรือเอียงมากเลยครับตอนนี้ เหมือนจะพังเลยนะครับตอนนี้
อ๋อ
ใครจะได้รู้ก่อน
ให้ทายนะครับเบอร์อะไรครับ
6 1
โอ้
100
เข้าไปเลยครับเข้าไปเลยครับ
อะไรวะ ไม่ทันเบอร์ครับ
โอ้ เมื่อกี้เบอร์อะไรครับดูไม่ทันเหรอครับ
มองไม่ทัน
ครับ
เฉียดเลย
ลำแรกเบอร์ 28ลำที่สองมองไม่เห็นเบอร์นะครับ
ตั้งเกจะตั้งชื่อว่า no number no number อะไร
โอเคนะครับถ้างั้นเกตตี้บอกลาผู้ชมเลยครับ
ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคนะครับ
ติดตามเยอะๆเลยนะครับ
ลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับฝากกดติดตามเกตตี้ฟรีสไตล์ด้วยนะครับ ลาไปแล้วนะครับท่าเรือวัดเทพลีลานะครับ
ลาไปแล้วลาไปก่อน